สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็หนูเอลปิดา มาจะ มาสวัสดีปีใหม่ค่ะ
New Year ปีใหม่
ก็ต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็น
เออ
New Year ก็กินกับ Family ค่ะ
ค่ะกินอาหารกับครอบครัวนะคะค่ะก็คือแม่มีเอลปิดาค่ะ
อือฮะ
ค่ะ พวกเราก็เลยนั่งกินกันสองคนนะคะค่ะก็คือวันนี้คุณแม่ทำอะไรมั่งคะแม่ทำอะไรบ้างลูก
<laughs> แม่ทำ
ทำอะไรให้เอลปิดากิน
ครับสลัด
ค่ะเป็นปูสลัดปูอัดค่ะสลัดปูอัดค่ะ
อร่อยมาก ปูอัด ปูอัดค่ะสลัดค่ะ
แล้วมีอะไรคะมีอะไรอีกเอ็นพี่ได้กินอะไรเนี่ยคืออะไร
<laughs> ก็มีกุ้งกุ้งค่ะ
มีกุ้งค่ะเนี่ยค่ะกุ้งค่ะเนี่ยนะจานกุ้งจานกุ้งจาก
กุ้ง ค่ะ ฉันยังไม่กินค่ะก็ไม่ชอบมากนะ
นี่ นี่ ค่ะนี่ค่ะเป็นจานกุ้งค่ะก็กินไปเรื่อยๆนะคะ
อือฮะ
ค่ะก็คือ
ก็ตรงนี้ก็กินส้ม
ก็คือค่ะก็มีเป็นฟรุตสลัดนะคะ
ฟรุตสลัดนะคะ
ค่ะมีฟรุตสลัดนะคะ
ก็ฉันกินแล้วก็ไม่สวย
แล้วเอลปิด้าก็กินแล้วเลยไม่สวยอาหารเนาะเพราะว่ากินแล้วเนาะ
<laughs> เออ
แล้วเอลปิด้ากินอะไรอีกพาสต้าหรือเปล่าลูก
ส้มอ่ะก็กินพาสต้ากับชีสอันนี้ค่ะ
เออ กิน ค่ะแล้วอร่อยไหมคะลูก
อร่อยมาก
เหรออร่อยมากเห็นไหมคะ
ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมค่ะเนี่ยค่ะเป็นพาสต้าของปีด้านะคะค่ะแล้วเนี่ยค่ะตอนนี้นางตื้อค่ะนางจะอยากจะตัดเค้กค่ะ
ตรงนี้ อ่าเค้กค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่ายังไม่ต้องตัดนะลูกนะก็คือว่า
เออ
เค้กนี้มันเป็นเค้กปีใหม่เนาะเขาจะต้องตัดก็คือหลัง6 ทุ่มอะเนาะค่ะถึงตัดเค้กได้
อือฮึ
นางก็อยากจะตัดแต่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะอาจจะให้ตัดก่อนนะคะถ้าอยู่ไม่ถึง6 ทุ่มค่ะก็ก่อนนอนก็อาจจะตัดให้อะค่ะ เอ่อ โอ้มีแก้วแชมเปญด้วยนะ
ตรงนี้ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็มีแชมเปญด้วยค่ะแล้วนี่นะคุณแม่เนี่ย
ก็แม่กินน้ำ
<laughs> คุณแม่เอากินน้ำ
แล้วก็
<laughs> นี่เป็นขวดไวน์ของคุณแม่ค่ะ
ทำไมทำ mistake ทุกวันไวน์นะคะหรือว่าไวน์
เห็นไหมคะเนี่ยไวน์ขวดนี้นะ เออคืออยากชิมมากอยากชิมมาก
ก็ แม่กินอันนี้ค่ะ
ใช่ แม่คือแม่กินไวน์ขวดนี้คืออยากชิมมากค่ะก็โอเคนะนานๆทีหนึ่งเนาะอือค่ะก็
เออค่ะ
เอาอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวแม่มาวางไว้ตรงนี้นะคะค่ะแล้วเอลปีน่ามีอะไรจะคุยอีกไหมคะลูก
เออไม่มีอะไรคุย
ไม่มีอะไรคุยเลย
คุย
ค่ะต้องอวยพรปีใหม่ให้ทุกคน
นะคะ
เอาอย่างนี้
ก็ ignore background ค่ะ
นี่เออเออแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่จะอวยพรก่อนแป๊บหนึ่งนะคะค่ะก็ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะก็ขอให้ทำการงานประสบความสำเร็จนะคะสุขภาพแข็งแรง
โอเคค่ะ
ค่ะแล้วก็สวยวันสวยคืนด้วย <laughs> ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนใครที่กำลังเดินทาง ไปเที่ยวเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะค่ะโอเคค่ะค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
เอลปิดา
ไม่เป็นตอนเช้าเหรอ
สว ไม่ใช่ลูกจะตอนเช้าได้ยังไงอะคะตอนนี้มันบ่ายแล้วพูดใหม่ต้องบอกสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอโทษค่ะสวัสดีปีใหม่ตอนเช้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
บาย
บาย เอลปิดา